ติดตามข่าวสารนะคะ และเรื่องราวต่างๆของ Dailynews ได้นะคะ ที่นี่เลยค่ะ มา subscribe กันที่ Dailynews Live_TH ค่ะ รู้ทุกเรื่องแน่นอนค่ะ
วันนี้เลยฮะ 10 นาฬิกาที่ผ่านมานี้นะครับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์นะครับผู้บัญชาการทหารบกนะฮะในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะฮะหรือว่ารองผอ.กรมนนะฮะก็ได้พูดถึง กำหนดการนะที่รัฐบาลเนี่ยจัดให้มีกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2561 นะฮะก็บอกว่า ก็ได้บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ทางกรมนเนี่ยก็ให้เตรียมงานนะฮะแล้วก็ประชาสัมพันธ์และอำนวยความสะดวกให้กับพสกนิกรที่จะเข้าร่วมพิธีเข้าร่วมกิจกรรมในทุกพื้นที่นะครับ
อืม
โดยเฉพาะการเดินทางมายังบริเวณสถานที่จัดงานนะฮะก็จะมีหลายที่นะครับ
อืม
ก็ให้ประสานกับส่วนราชการประจำจังหวัดนะฮะแล้วก็เชิญชวนประชาชน สวมใส่เสื้อสีเหลืองในวันดังกล่าวด้วยนะครับนะฮะด้านพลเอกธีรวัฒน์บุญยวัฒน์เลขาธิการกรมนว่าไงนะ
อืม อ่าใช่ครับ ก็ท่านพลเอกธีรวัฒน์เนี่ยก็ตอนนี้ท่านได้มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดของกอรมนเนี่ยจัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวาย
อืม ครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับบรมนาถบพิตรในวันเสาร์ที่
ครับ อืม
13 ตุลา
ครับ
เวลา 6 โมงนะครับก็เบื้องต้นในวันนั้นเนี่ยจะมีข้าราชการกอรมนแล้วก็ทางมวลชนที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าร่วมพิธีก็จะมีพิธีทั้งเรื่องตักบาตรพระสงฆ์พิธีสวดพระพุทธมนต์
อืม ครับ
บำเพ็ญพระราชกุศลนะครับก็สถานที่จัดงานก็คือที่อาคารลื่นฤดีกรมนนะครับก็จะมีท่านพลเอกธีรวัฒน์เนี่ยแหละเป็นประธานในพิธี
ครับ ก็สวนลื่นนั่นแหละ
อืมใช่
นะฮะด้านพลตรีธนาทิพย์สว่างแสงครับโฆษกกอรมนก็บอกว่าตามที่รัฐบาลให้ กำหนดให้มีกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนะครับก็ ขอเชิญชวนนะครับทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาครัฐ
อืม
ภาคเอกชนและประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับร่วมแสดงความจงรักภักดีและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับด้วยการจัดกิจกรรมบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนะครับโดยยึดแนวทางปฏิบัติตามปี
อืม
60 นะฮะก็อย่างที่บอกครับมีพิธีทำบุญตักบาตรพิธีทางศาสนาของศาสนาต่างๆนะฮะหรือกิจกรรมตามความเหมาะสมนะครับก็เชิญชวนให้สวมเสื้อเหลืองโดยพร้อมเพรียงกันนะครับนอกจากนี้พลตรีธนาทิพย์ยังบอกด้วยนะครับว่า
อืม อืม
ทางกอรมนเนี่ยฮะก็ ชวนทุกคนประชาชนทุกคนเนี่ยร่วมพิธีดังกล่าวเนี่ยฮะแล้วก็ ร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันนะฮะก็อยากให้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะฮะเป็น่วันน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9นะฮะของเรานะครับที่สวรรคตไปเมื่อ
อืม ใช ครับ
วันที่ 13 ตุลาคม 2559 2 ปีแล้วนะครับจะครบ
อืม อืม
2 ปีในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับอ่ะครับผม